สวัสดีนะจ๊ะ มาอีกแล้วเพื่อนจ๋าเมนูมาม่าเกาหลี ทานแบบเรียวๆ ไม่มีผักไม่มี เครื่องเคียงใดๆ มีแต่เครื่องปรุง <laughs> บางครั้งคนเฮาเนาะเพื่อนเนาะ มันทานอีหยังที่แบบว่าจัดเต็มหลายมันกลับเป็นแบบ ปานานา อานานา <laughs> เข้าใจยีเนาะ <laughs> ไป นี่เพื่อน ทานแบบนี้ก็อร่อยนะ เอาแต่เส้นมาม่า แล้วก็ใส่เครื่องปรุงของเขาไปเลยนะเพื่อน โอ้โห เยอะจังเลย ทานแบบนี้ก็อร่อยนะเพื่อน อือหือ โอ้โห เสน่ห์แรงไหมเพื่อนดูสิเนี่ย เสน่ห์แรงไหมจ๊ะ มีใครมาดอมดมอยู่ตรงจมูกเราเนี่ย โอ้เพื่อน อู้ เป็นเด็กน้อยหอมิจะกินแบบนี้ละเพื่อนเอ้ย ผักกับโบมี เนื้อกับโบมี เส้นเพียวๆค่ะเพื่อน แบบนี้แซ่บ อือหือ อือหือ อืม อือหือ อร่อยมาก คิดถึงวัยเด็ก อือหือ อือหือ ดูปาก อร่อย แซ่บมาก อืม อร่อยนะเพื่อน เสียดายเนาะ ไม่มีไข่กับ กับเนื้อ <laughs> ไม่ได้ไปไหนนะเพื่อน ไม่ได้ออกบ้าน อืม อร่อยเลยนะเพื่อน อือหือ อือหือ ประทานอภัยนะคะทุกคนจ๋า <laughs> คนเรามันก็ต้องมีมั่งนะเพื่อนเนาะ โอ้ ดู แซ่บมาก อืม โอ้โหเพื่อน อืม เมนูง่ายๆแต่แสนอร่อยนะทุกคนจ๋า <laughs> อืม เป็นเด็กหอมีแต่ทานแบบนี้แหละเพื่อน ไม่ได้กินหรอกไข่ก็ยังไม่ได้ทานเลยเพื่อน อืม อืมอืม อืม โอ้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  โอ้ ก็โดนตามไม่ใช่แล้วเหรอเพื่อน โอ้โห อืม อร่อยเพื่อน โอ้ ดูเส้นยาวๆโอ้ อืม อร่อย แซ่บ อืม อืมดูปากเพื่อน อืม อืม อืมอร่อย อืม แซ่บมาก อืม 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 อร่อยมากเลยเพื่อน หมดจานเลย หมดจานเลยทุกคน เสียงภาษี ภาษีเมียเมียท่านรองนายกข้างบ้าน <laughs> สงสัยเพิ่นมามามาสวนเพิ่นหลังบ้านเพื่อน อืม เพิ่นคุยกันกับสามีเพิ่น <laughs> คนเราพออายุเยอะมาอยู่ด้วยกันมานานๆสามสี่สี่สิบปีมันก็จะเป็นเพื่อนกันเนาะสามีภรรยา <laughs> บ่คือตอนจีบกันใหม่ๆเด้จ้าจ๋าจ้าจ๋าค่ะขาค่ะขานะเพื่อน <laughs> บัดอยู่กันไปนานไปนานมาเมีย <laughs> โอ๊ย บ่เว้าดอกอืม โอเคนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าไปแล้วมาพบมาพ้อกันใหม่กับตุ๊กติ๊กกินแซ่บอู้นางหลังบ้านเพื่อนคนนี้ ฮ้อนคือเก่า ไปแล้วมาพบมาพ้อกันใหม่กับตุ๊กติ๊กกินแซ่บนะจ๊ะบ๊ายบายโอ้โห หมดเลย เพื่อนจ๋า อร่อยมาก อร่อยจริงๆ เลิฟๆบ๊ายบายสวัสดีค่ะ